พรรคคอมมิวนิสต์จีน สีจิ้นผิงเหมาเจ๋อตงกำหนดให้จีนเป็นผู้ชนะตลอดกาล การพัฒนาก้าวหน้าของพลังการผลิตอันมีเหตุจากความก้าวหน้าของวิทยาการยุคใหม่ได้นำมาสู่การตื่นตัวของประชาชนทั่วโลกตามคำวินิจฉัยของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในรอบ100 ปีโดยท่านถือว่าความเรียกร้องต้องการของประชาชนชาวโลกโดยรวมนี้ก็คือจุดหมายปลายทางที่จีนจะร่วมกับนานาประเทศทำการให้สำเร็จปัญหาที่เราจะต้องตีให้แตกก็คือประเทศจีนจะแบกรับภารกิจทางประวัติศาสตร์นี้ได้อย่างไรเรื่องนี้ยังจะต้องประเมินกันด้วยสติปัญญาและภูมิปัญญาต่อสิ่งที่จีนมีอยู่ในเบื้องความเป็นมนุษย์แบบจีนยุคใหม่เริ่มต้นที่เมื่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนภายใต้การนำของเหมาเจ๋อตงทำการเปลี่ยนแปลงสังคมจีนจากสังคมกึ่งเมืองขึ้นกึ่งศักดินามาเป็นสังคมนิยมสร้างประเทศจีนใหม่โดยถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางคนจีนนับร้อยร้อยล้านพากันตื่นตัวลงมือทำการเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตัวเองนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์หลายพันปีของจีนที่ประชาชนทั้งประเทศร่วมกันทุ่มเทแรงกายและสมองสร้างชีวิตความเป็นอยู่ให้กับตนเองภายใต้การนำของพรรคคอมมิวนิสต์จีนด้วยความคิดเหมาเจ๋อตงคือจุดเริ่มของทุกสิ่งทุกอย่างที่เบ่งบานตามมาในภายหลังหากไม่มีจุดเริ่มต้นนี้ก็จะไม่มีจีนในวันนี้ก็จะไม่มีจีนที่สามารถยืนซดหมัดกับสหรัฐอเมริกาได้อย่างสมน้ำสมเนื้อดังเช่นที่เห็นกันอยู่ในวันนี้จับทางจีนสันติตั้งรพีภากรเหตุปัจจัยเบื้องลึกที่กำหนดให้จีนเป็นผู้ชนะตลอดบทนี้ผู้เขียนขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวที่สะท้อนทิศทางประวัติศาสตร์มวลมนุษยชาติที่สำคัญยิ่งในยุคของเราที่ปรากฏออกมาแล้วในรูปคำวินิจฉัยของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในรอบ100 ปีทั้งนี้ท่านไม่ได้เจาะลึกลงไปว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มีสิ่งใดเป็นตัวกำหนดได้แต่วิเคราะห์กว้างๆว่าเป็นผลจากการพัฒนาก้าวหน้าของพลังการผลิตอันมีเหตุจากความก้าวหน้าของวิทยาการยุคใหม่ได้นำมาสู่การตื่นตัวของประชาชนทั่วโลกเรียกร้องทั่วไปในเรื่องสิทธิเสรีภาพความเป็นธรรมและสันติสุขทั่วหน้าในท่ามกลางการพัฒนาก้าวหน้าทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมโดยท่านถือว่าความเรียกร้องต้องการของประชาชนชาวโลกโดยรวมนี้ก็คือจุดหมายปลายทางที่จีนจะร่วมกับนานาประเทศทำการให้สำเร็จดังที่ได้ปรากฏอยู่ในข้อเสนอริเริ่มต่างๆอย่างชัดเจนปัญหาที่เราจะต้องตีให้แตกก็คือประเทศจีนจะแบกรับภารกิจทางประวัติศาสตร์นี้ได้อย่างไรเรื่องนี้ไม่เพียงแต่ต้องวัดกันที่ศักยภาพทางเศรษฐกิจอุตสาหกรรมการผลิตวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการทหารที่เป็นสิ่งที่วัดกันเป็นตัวเลขสถิติได้เท่านั้นแต่ยังจะต้องประเมินกันด้วยสติปัญญาและภูมิปัญญา ต่อสิ่งที่จีนมีอยู่ในเบื้องลึกและดำรงอยู่ในฐานะแก่นสารของความเป็นจีนขับเคลื่อนกระบวนการเปลี่ยนแปลงของจีนให้เป็นไปตามกฎการพัฒนาของสังคมมนุษย์ตราบนานเท่านานอีกในหนึ่งการเปลี่ยนแปลงของจีนดำเนินมาและจะดำเนินไปตามหลักเหตุและผลบนฐานของความเป็นมนุษย์หากไม่ใช่เพราะโครงการวิเศษเหนือธรรมชาติที่จำเพาะเจาะจงว่าจีนหรือคนจีนมีอะไรมากกว่าความเป็นมนุษย์สายพันธุ์ปัจจุบันและจีนเองก็มิได้ยกตัวเองว่าเป็นผู้อยู่เหนือชนชาติอื่นใดซึ่งแตกต่างจากค่านิยมของชาวตะวันตกบางส่วนในช่วง 4-5 ศตวรรษที่ผ่านมาที่ถือเอาผิวสีเป็นเส้นแบ่งความเจริญและล้าหลังความเป็นมนุษย์แบบจีนยุคใหม่เริ่มต้นเมื่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนภายใต้การนำของเหมาเจ๋อตงทำการเปลี่ยนแปลงสังคมจีนจากสังคมกึ่งเมืองขึ้นกึ่งศักดินามาเป็นสังคมนิยมสร้างประเทศจีนใหม่โดยถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางคนจีนนับร้อยร้อยล้านพากันตื่นตัวลงมือทำการเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตัวเองนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์หลายพันปีของจีนที่ประชาชนทั้งประเทศร่วมกันทุ่มเทแรงกายและสมองสร้างชีวิตความเป็นอยู่ให้กับตนเองภายใต้การนำของพรรคคอมมิวนิสต์จีนการปลดปล่อยมวลชนและจัดตั้งมวลชนด้วยความคิดเหมาเจ๋อตงคือจุดเริ่มของทุกสิ่งทุกอย่างที่เบ่งบานตามมาในภายหลังหากไม่มีจุดเริ่มต้นนี้ก็จะไม่มีจีนในวันนี้ก็จะไม่มีจีนที่สามารถยืนซดหมัดกับสหรัฐอเมริกาได้อย่างสมน้ำสมเนื้อดังเช่นที่เห็นกันอยู่ในวันนี้ไขคำจีนชู่สื่อกระตุ้นทำให้เป็นไป
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580